Loom Bracelet Thailand Fanpage ค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำกำไลลายสามแถว Advance แบบนี้กันนะคะ จริงๆแล้วมันก็คือเหมือนลายสามแถวที่เคยสอนไว้ในคลิปแรกๆนะคะ เพียงแต่ว่าอันนี้จะมาสอนการจัดเรียงสีนะคะ เล่นสีเล่นลายแบบนี้นะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมหนึ่งคือรางเครื่องมือสองรางนะคะ เพื่อความยาวรอบข้อมือของเรานะคะ สอง Pro Hook ค่ะ สาม S Clip สี่ ซิลิโคนแบนสีขาวนะคะ ที่จะเป็นสีหลักนะคะ แล้วก็ซิลิโคนแบนอีกห้าสีนะคะ ที่เตรียมไว้สีละสิบเอ็ดเส้น และอีกห้าสีที่จะเป็นสีตกแต่งนะคะ สีตกแต่งตรงนี้อีกห้าเส้นนะคะ สีแรกที่เตรียมไว้คือ glitter สีฟ้ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซิลิโคนสีชมพูนมเย็นนะคะ สีที่สองเป็นสีชมพูชมพูอ่อนพาสเทลกับ Glow in the Dark สีเหลืองนะคะ สีที่สามเป็น glitter สีเขียวอ่อนนะคะ กับ Glow in the Dark สีม่วงนะคะ สีที่สี่จะเป็นสีส้มอ่อนพาสเทลกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซิลิโคนแบนสีฟ้านะคะ สีที่ห้าจะเป็น glitter สีม่วงนะคะ กับสีเขียวแอปเปิลนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซิลิโคนทั้งหมดนะคะ เพื่อความคงทนถาวรไม่เปื่อยนะคะ โอเค เริ่มค่ะ เริ่มอันแรกนะคะ เริ่มที่ฐานก่อนนะคะ ด้านซ้ายแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านขวา โอเค แค่นี้นะคะ ฐานเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเริ่มนะคะ ซ้ายขึ้นมาตรงๆ ตรงกลาง ขวาขาวขึ้นมาตรงๆ และขวานะคะ ต่อไปสีที่เราต้องการแล้วนะคะ อันนี้สี glitter ฟ้า ด้านซ้ายเส้นที่หนึ่ง ด้านซ้ายเส้นที่สอง และด้านซ้ายเส้นที่สามนะคะ ตามมาด้วยด้านขวาค่ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สามนะคะ ทีนี้ตรงกลาง มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เส้นแรกก็คือสีเดิม เส้นที่สองจะเป็นสีที่ตกแต่ง แล้วก็เส้นที่สามสีเดิมนะคะอ่า เส้นแรกสีเดิม อันนี้ตรงกลาง และสีหลักค่ะ อ่า ต่อไปเป็นสีขาวขั้นนะคะ หนึ่งอันเท่านั้นค่ะ สีขาว หนึ่ง หนึ่งสเต็ปเท่านั้นนะคะ ซ้าย กลาง ขวา โอเค จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า ต่อไปสีที่เราเตรียมไว้สีชมพู สามเส้นด้านซ้าย สามเส้นด้านขวา และตรงกลางสลับสีนะคะ โอเค อ่า เปลี่ยนเป็นสีขาวหนึ่ง หนึ่ง step ค่ะ ซ้าย กลาง ขวา เปลี่ยนสี สี glitter เขียวด้านซ้าย สามเส้น ด้านขวา สามเส้น แล้วก็สลับสีตรงกลางค่ะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เป็น step ค่ะ อ่า เสร็จแล้วก็เป็นสีขาวหนึ่ง step เหมือนเดิมนะคะ ทำต่อไปจนจบนะคะ เดี๋ยวจบด้วยสีหลักนะคะ แล้วก็สีขาวหนึ่งบรรทัด ถ้าเราคิดว่าเราพอแล้วนะคะ ก็จบเลยค่ะ จบโดยเอียงมาด้านซ้าย แบบเอียงมาตรงกลางแบบนี้นะคะ ไล่มาตรงกลาง แล้วก็ไล่มาทางขวานะคะ แบบนี้เราก็จะได้แล้วนะคะ ทั้งหมดจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทีนี้จะเริ่ม step ต่อไปนะคะ ตรงนี้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งแรกเว้นไว้นะคะ แล้วก็เอาสีที่เราเตรียมสีหลักตรงเนี้ยนะคะ สามอันนี้มาใส่เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เว้นตำแหน่งแรกไว้นะคะ เริ่มตำแหน่งที่สอง อันนี้เป็น glitter ฟ้าสามบรรทัด ขาวหนึ่งบรรทัด ชมพูอ่อน สามบรรทัด ขาวหนึ่งบรรทัด glitter เขียวสามบรรทัดนะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ขาวหนึ่งสลับสีหลักสามแล้วก็ขาวหนึ่งนะคะ จบด้วยสีขาวนะคะ เว้นอันนี้ไว้นะคะ อันสุดท้ายไม่ต้องทำ ทีนี้กลับด้านค่ะ เหมือนเดิม กลับด้าน ตำแหน่งสุดท้าย เอาสีขาวทำเป็นเลขแปดนะคะ เป็นเลขแปด พลิกลงไปแบบนี้ แล้วก็เริ่มควักค่ะ เริ่มควักจากด้านซ้ายก่อนนะคะ ควักเข้าไปด้านในแล้วก็เกี่ยว เกี่ยวเส้นด้านซ้ายขึ้นมานะคะ ควักด้านในเกี่ยวเส้นบนสุด ไปทางซ้ายนะคะ แล้วก็เกี่ยวเส้นตรงกลาง ควักด้านในนะคะ ไปด้านหน้า แล้วก็เกี่ยวเส้นด้านขวา ไปด้านขวา โอเค ทีนี้เราก็ไล่ละ เราก็ทำด้านขวา ควักด้านในไปด้านหน้า อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนสุดด้านซ้าย โทษทีค่ะด้านซ้ายนะคะ ต่อไปก็ตามด้วยตรงกลาง ควักด้านในนะคะ ไปข้างหน้า ควักไปเรื่อยๆจนสุดค่ะ ด้านขวาเช่นกันค่ะ ควักด้านในแบบนี้นะคะ ไปข้างหน้า ควักด้านในแบบนี้ ไปข้างหน้านะคะ โอเค ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนสุดค่ะ โอเค เราก็เอียงๆเอาก็ได้นะคะ หลบลำตัวเรา เพราะว่าเราต่อสองรางแล้วมันจะยาวนะคะ เอาที่ทุกคนถนัดนะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะ อ่า สุดท้าย ก็จบที่ตรงกลางเหมือนกันทุกอันนะคะ โอเค เสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ อืม โอเค เสร็จแล้วก็เหมือนทุกครั้งนะคะ เอาฮุกสอดเข้าไปนะคะ เอาฮุกสอดเข้าไป เกี่ยวแบนหนึ่ง หนึ่งเส้นขึ้นมาเพื่อล็อกนะคะ แล้วก็ใส่ S clip ค่ะ อืม โอเค ใส่ S clip ได้แล้ว ก็ค่อยๆ เอาฮุกแกะออกมา โอเค เรียบร้อย แล้วก็ดึงออกจากรางค่ะโอเค เรียบร้อย สวยงาม น่ารักมาก น่ารักมากๆเลยนะคะ กำไลลาย สามแถว Advance ค่ะ